สวัสดีครับเป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้ตื่นเช้ากันมาเมื่อคืนนอนที่เท่าไหร่กันบ้างครับ โอ้โหนอนถึงเวลา ครับรู้ไหมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อ่าเก่งจังเลยวันนี้จะมาเรียนเรื่อง e-book นะครับ e-book โอเค แต่ก่อนจะเรียนอ่ะเดี๋ยวคุณครูแจกบททดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับจะได้ทำความเข้าใจกัน เอาหัวหน้าหัวหน้ามาแจกเลย เอาไปแจกให้เพื่อนๆ โอเค ทำกันอย่างเสียงอย่าเสียงดังนะครับเงียบๆ เสร็จแล้วยังครับ เสร็จแล้วยังครับโอเคงั้น ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่าง e-book นะครับให้นักเรียนดู นะครับ สวยไหมสวยไหม นี่คือตัวอย่าง e-book นะครับถ้านักเรียนทำนักเรียนก็จะทำประมาณนี้เลยครับอยากทำกันไหม อยากทำกันแน่นอนอยู่แล้ว โอเค โอเคครับงั้นเดี๋ยวครูมีใบความรู้นะครับนักเรียนจะได้ดูไปตาม PowerPoint ไปด้วยนะครับจะได้ศึกษาตาม PowerPoint ครูแจกหัวหน้าแจกให้เพื่อนด้วย นะครับพร้อมยังพร้อมเรียนยังครับ โอเคพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับ มาดูที่ความหมายก่อนนะครับความหมายของ e-book นะครับ e-book เป็นคำภาษาต่างประเทศย่อมาจากคำว่า Electronic Book หมายถึงหนังสือที่สร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ โดยปกติแล้วมักจะเป็นแฟ้มข้อมูลที่สามารถอ่านเอกสารผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับ คุณลักษณะของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆของหนังสือ และก็เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ตลอดจนมีปฏิสัมพันธ์และโต้ตอบกับผู้เรียนได้ นอกจากนั้นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถแทรกภาพเสียงภาพเคลื่อนไหวและทดสอบและสามารถสั่งพิมพ์เอกสารที่ต้องการได้ แล้วก็ประการที่สำคัญก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยได้ซึ่งจะต่างจากหนังสือทั่วไปนะครับ ก็หนังสือที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ย มักจะมีลักษณะเป็นเอกสารที่จัดพิมพ์ด้วยกระดาษแต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของ ยุคสมัยเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงด้านอิเล็กทรอนิกส์และมีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะครับทำให้มีการคิดค้นวิธีการใหม่ๆโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย จึงได้นำหนังสือดังกล่าวมาทำการคัดลอกหรือสแกนนะครับรู้จักเครื่องสแกนนะครับที่ว่าสแกนก็ขึ้นมาเป็นรูปภาพครับ โดยหนังสือ ก็ยังคงสภาพเดิม แต่ที่จะได้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นแฟ้มภาพขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็คือจะต้องนำแฟ้มภาพนั้นนะ มาผ่านกระบวนการแปลงจากภาพให้เป็นตัวหนังสือนะครับก็คือกระบวนการ ที่กระบวนการ กระบวนการ กระบวนการ โอ ซี อาร์ หรือ Optical Character Recognition นะครับ คือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อแปลงภาพตัวหนังสือให้เป็น ตัวหนังสือที่สามารถแก้ไขได้นะครับ และสามารถถ่ายทอดข้อมูลได้ โอเค ทันไหมครับ ทันนะครับ ก็จากจะแปลงแล้วก็จะได้ หน้ากระดาษก็เปลี่ยนจากหน้ากระดาษจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบไฟล์ข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นต่อมา ก็จะมีบริษัทผู้ผลิตโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยจำนวนมาก ได้พัฒนาโปรแกรมจนกระทั่งสามารถผลิตเอกสาร เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับหนังสือทั่วไปได้ เช่นสามารถแทรกข้อความแทรกภาพจัดจัดหน้ากระดาษหนังสือ ได้ตามความต้องการของผู้ผลิตนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ สามารถสร้างจุดเชื่อมโยงเอกสารไฮเปอร์เท็กซ์ไปยังเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ ทั้งภายในและภายนอกนะครับ อีกทั้งยังสามารถแทรกภาพเสียง ภาพเคลื่อนไหว ลงไปในหนังสือได้ โดยคุณสมบัติเหล่านี้ ไม่สามารถหาได้จากหนังสือทั่วไปนะครับ นักเรียนคิดว่าหนังสืออีบุ๊กนี่ดีไหม ครูว่าดีนะครับ ดีมากเลย ส่วนโปรแกรมที่เรานิยมใช้ในการสร้างอีบุ๊กนะครับ ก็มี โปรแกรม Flip Album โปรแกรม Desktop Arter นะครับ แล้วก็โปรแกรม Flip Album Deluxe นะครับ ซึ่งในคาบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะสอนโปรแกรม Flip Album นะครับ นักเรียนจะได้ทำเป็นกัน นะครับ ความแตกต่าง ของ e-book กับหนังสือทั่วไป นักเรียนคิดว่ามีความแตกต่างมากเลยไหม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ความแตกต่าง ความแตกต่างของหนังสือทั้งสองประเภทจะอยู่ที่รูปแบบของการสร้างและการผลิต และการใช้งานนะครับ เช่น หนึ่ง หนังสือทั่วไปใช้กระดาษ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช้กระดาษนะครับ หนังสือทั่วไปมีข้อความและภาพประกอบธรรมดา หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถสร้างให้มีภาพเคลื่อนไหวได้ หนังสือสาม หนังสือทั่วไปไม่มีเสียงประกอบ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถใส่เสียงประกอบได้ สี่ หนังสือทั่วไปแก้ไขปรับปรุงได้ยาก หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถแก้ไขและปรับปรุงอัปเดตได้ง่ายนะครับ ห้า หนังสือทั่วไปสมบูรณ์ในตัวเอง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สามารถสร้างจุดเชื่อมโยงลิงก์ไปเชื่อมต่อกับข้อมูลภายนอกได้ หก หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เอ้ย หนังสือทั่วไปต้นทุนการผลิตสูง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต้นทุนในการผลิตหนังสือต่ำและประหยัดนะครับ หนังสือทั่วไปมีขีดจำกัดในการจัดพิมพ์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไม่มีขีดจำกัดในการจัดพิมพ์ สามารถทำสำเนาได้ง่ายไม่จำกัดนะครับ แปดนะครับ หนังสือทั่วไปเปิดอ่านจากเล่ม หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต้องอ่านด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับหรือโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เก้าหนังสือทั่วไปอ่านได้อย่างเดียว หนังสืออิเล็กทรอนิกส์นอกจากอ่านได้แล้วยังสามารถพิมพ์ออกทางเครื่องปริ้นได้ด้วย โอ้โหดีจริงๆครับ สิบนะครับหนังสือทั่วไปอ่านได้หนึ่งคนต่อหนึ่งเล่มจริงไหม หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งเล่มสามารถอ่านได้พร้อมกันจำนวนหลายคนนะครับผ่านทางออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตจริงไหมสมมตินักเรียนมีหนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มนักเรียนน่าจะอ่านของตัวเองเวลาเพื่อนจะดูก็เดี๋ยวอ่านให้ตัวเองอ่านให้เสร็จก่อนแล้วก็จะให้เพื่อนใช่ไหมครับใช่ สิบเอ็ดนะครับหนังสือทั่วไปพกพาลำบากต้องใช้พื้นที่หนังสืออิเล็กทรอนิกส์พกพาสะดวกได้ก็สามารถจำนวนมากๆในรูปแบบไฟล์คอมพิวเตอร์ในฮาร์ดไดรฟ์หรือซีดีนะครับ ก็ พกพาลำบากก็คือสมมตินักเรียน จะเอาหนังสือมาอ่านห้าเล่มใช่ไหมนักเรียนนักเรียนก็ต้องแบกใส่กระเป๋ามาห้าเล่มใช่ไหมครับแต่ในนี้ก็คือนักเรียนเอามาเป็นไฟล์อ่ะมันแป๊บเดียวเองก็แค่นิดเดียวเอง สิบสองนะครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับจริงไหมทำไมถึงไม่สิ่งแวดล้อมเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องใช้กระดาษ ใช่ไหมครับใช่โอเคครับ งั้นเดี๋ยวครู เข้าใจไหมครับที่สอนไปวันนี้ เข้าใจไหมเดี๋ยวครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับใบงานเรื่องนี้แหละ ใบงานเรื่องนี้น้อยโอเคครับ ทำเสร็จแล้วยังครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวครู ทำแบบทดสอบกันต่อทดสอบหลังเรียนนะครับเมื่อกี้ก่อนเรียนแล้วทีนี้ก็มาทำหลังเรียนต่อนะครับ แล้วหัวหน้าเสร็จครับ ทำข้อสอบเหมือนเดิมนะครับแค่หลังเรียนเองจะดูว่านักเรียนเข้าใจไหมที่เรียนไป โอเค แล้วถ้าเสร็จแล้วส่งเอามาส่งครูนะครับ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ งั้นก่อนจะ ไปวันนี้ก็ ขอตัวแทนสรุปให้เพื่อนฟังนิดนึงครับว่า e-book เนี่ยคืออะไรครับ อ่าโอเคเก่งมากแล้วโอ e-book คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ครับ การบ้านเลยการบ้าน ให้นักเรียนเนี่ย ไปศึกษาดูว่า ส่งอ่าไม่ไม่ไม่ต้องส่งครับก็คือมาเอามาตอบครูอาทิตย์หน้านะครับว่า โปรแกรมที่ใช้สร้าง e-book นะครับนอกจากที่ครูบอกไปแล้วสามโปรแกรมมีโปรแกรมอะไรบ้างครับ นักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่าครับว่าใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการสร้าง e-book นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหัวหน้าบอกฉันครับ สวัสดีครับ